สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเนาะค่ะ ก็ได้เดินทางมาขอตำลาวนำย่าสง่าเนาะค่ะ ย่าสง่า ครั้งก่อนที่เคยให้เนาะค่ะ เก้าสองเจ็ด วันที่ สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ เขาเทิงตำลาวและเขาเทิงตำไทยเลยเลยค่ะ เทื่อนี้ได้มีโอกาสนะคะ ก็ได้เดินทางมาขอโชคลาภนำย่าสง่าอีกเนาะค่ะ โดยมีบุญธรรมนำโชคเนาะค่ะ เป็นคนพามาเนาะค่ะ ติดมาติดตามกันค่ะ เดี๋ยวรอติดตามนิดนึงนะคะ กำลังเดินทางไปใกล้สิถึงแล้วค่ะ
ลูกหลานยังไม่มีโชคมีลาภนะครับงวดที่ผ่านมาย่าเพิ่นก็บ่ให้เด้อครับเด้ออ่ะขอให้ย่าให้นะครับจะนำผลไม้มาถวายให้กับทางย่านะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถวายส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ ส้มพร้อมกับบักม่วงให้กับอ่าย่างาแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอให้ย่ามากินมาทานนะคะ ให้อิ่มหนำสำราญให้มีความสุข ขอให้ย่าให้โปรดภายลูกหลานนะคะโปรดภาย เอฟ ซี ที่มาขอโชคขอลาภตำลาวนำในเด้อค่ะย่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนค่ะ หกแปดค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อย่าเด้อสามตัวเด็ดๆเลยเด้อย่าตรงๆเลยเด้อจ้า สาธุสาธุย่า
สายบุญเพิ่นได้นำผลไม้นะครับ มาถวายกับทางย่าหรือว่าย่ามักข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างนะครับก็บอกมาเด้อไปให้ไปเข้าฝันเด้อย่าเด้ออยากกินหยังกับเขาไปเข้าฝันเอาเด้อ
ค่ะ ตัวที่สองเป็นเลขสองนะคะ เอ ซี ตัวแรกสี่สอง สี่แล้วก็มาสองนะคะ รอลุ้นตัวที่สามกันต่อค่ะ ให้ตัวเลขชัดชัดเด้อค่ะ ชัดเจน
ขอให้แตกสามตัวเด้อย่าเด้อย่าก็ยาวเด้อย่าเด้ออ่าให้ลูกหลานมีโชคมีลาภอย่ามาตัดหญ้าที่เก่าเด้อย่าเด้อคุณน่ะหญ้าท่วมที่เก่าหญ้า
แตกสามตัวให้ในเด้อย่าเด้อ บุญธรรมนำโชคสิมาตัดหญ้าให้ย่า
โอ้ยบุญธรรมตัดจนแปลนเด้อ
จ้า
<laughs> เพราะว่าย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภนะครับ
ค่ะรอลุ้นตัวที่สามค่ะ ค่ะ ตัวที่สามกำลังเห็นชัดแล้วค่ะ รอตูมใหม่ให้เบิดนิดนึงนะคะ สิได้สรุปเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ แต่ตัวเลขชัดมากๆเลยค่ะ ตัวเลขตัวแรกนะคะ เป็นเลขสี่ ตัวที่สองเป็นเลขสอง ตัวที่สามเป็นเลขเก้าค่ะ คิดว่าชัดแล้วค่ะ ชัดเป็นสี่สองเก้าเก้าสองสี่อะค่ะ เอฟ ซี ก็ตัด
ชัดเจนชัดเจน
อ่า เอฟ ซี ก็ตัดนะคะ สี่สอง สี่เก้า สองเก้าค่ะ เก้าก็เพื่อนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นหกเป็นเก้านะคะ แต่ว่าขอเป็นตรงๆเด้อย่าจะได้ให้ความมั่นใจกับ เอฟ ซี หลายๆค่ะ ขอเด้อย่าให้โชคให้ลาภลูกหลานในเด้อมื้อนี้ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ขอให้ปังๆมันๆเฮงๆ